สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับวันนี้จะพาทุกคนมารีวิวเวฟ 125i นะทุกคนสีน้ำเงินนะครับคันนี้เอกสารครบนะครับภาษีพรบ69นะทุกคนถือว่าเป็นรถที่สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะทุกคนเป็นเจ้าตัวสีน้ำเงินนะเป็นตัว จริงๆแล้วเป็นตัวล้อซี่ลวดนะทุกคนแต่ลูกค้ามาใส่เป็นล้อแม็ก หน้าหลังนะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับคันนี้ถือว่าสวยงามนะเดี๋ยวช่างกิจจะให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับเป็นตัว 125i เด้อบังลมนะครับสภาพสวยมากสวยมากยังเดิมเกือบทุกจุดนะครับตะกร้านี่ก็น่าจะยังเดิมตั้งแต่ออกนะทุกคนเนี่ยไฟยังเดิมแท้อยู่นะทุกคนชุดสีรอบคันยังเดิมแท้อยู่นะครับเดี๋ยวจะพามาดูในเรื่องของเรือนไมล์ก่อนเริ่มที่เรือนไมล์กันก่อนนะครับคันนี้ไมล์อยู่ที่ 64,000 กว่ากิโลนะทุกคนระบบไฟติดครบทุกอย่างนะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับไฟลงไฟเลี้ยวไฟสัญญาณเกียร์นะความลงความเร็วเข็มไมล์ขึ้นปกตินะครับตัวนี้เป็นไมล์ฟ้าด้วยเด้อแล้วก็สตาร์ทมือเนี่ยความพิเศษก็คือสตาร์ทมือ สตาร์ทมือใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ย สวยงามมากเดี๋ยวดูรอบๆคันก็จะประมาณนี้นะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น 125ถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะทุกคนเพราะว่า อาจจะมีตำนานหรือมีอะไรละช่างกิจก็ไม่รู้แหละไม่ได้ศึกษาลึกซึ้งขนาดนั้นนะทุกคนแต่ก็เป็น125ใช้งานทั่วไปนี่แหละใครที่อยากได้ไปใช้งานก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะทุกคนตัวนี้มีตำหนินิดนึงก็คือตัวท่อนะทุกคน ท่อไม่แท้นะทุกคนท่อไม่แท้ไม่แน่ใจว่าสาเหตุไม่แท้เนี่ยเกิดจากอะไรอาจจะคอขาดคอเบี้ยวคอบี้แล้วก็เปลี่ยนใหม่หรือเปล่าช่างกิจไม่แน่ใจนะตัวนี้ถ้าท่อไม่แท้เนี่ยเสียงมันจะแตกต่างกับแท้นะทุกคนอันนี้มีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับตัวเครื่อง ก็ยังถือว่าเป็นเครื่องเดิมนะเป็นเครื่องเดิมนั่นแหละไม่ใช่ถือหรอกเป็นเครื่องเดิมแต่มันก็อาจจะมีซึมมีเยิ้ม ตามโอลิงตามมันนี่ตามการใช้งานของมันนะทุกคนก็ตามสภาพมันนั่นแหละแต่เครื่องยังฟิตยังแน่นอยู่นะครับเดี๋ยวช่างกิจจะสตาร์ทให้ฟังเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมารีวิวก่อนตัวชุดสีก็จะมีแตกนิดๆหน่อยๆนะตามการใช้งานนะครับแต่เดิมๆแล้วหลักๆแล้วยังเป็นแท้ทั้งหมดนะทุกคนถือว่า ใช้งานใช้รถได้ เก็บรักษาได้ดีนะทุกคนชุดสีก็ยังใหม่ๆอยู่นะอันนี้ลูกค้าไม่ได้ ค่อยได้ ใช้น้ำยาอะไรนะมันก็ประมาณนี้แต่ก็ถือว่ารถบ้านนอกอะสภาพนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะทุกคนเนี่ย ยังถือว่าสมบูรณ์แบบเกือบ 100% นะครับตัวล้อจริงๆตัวนี้เขาจะมาเป็นล้อซี่ลวดเนาะ ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นล้อแม็ก เป็นล้อแม็กทั้งหน้าและหลังนะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะทุกคนเนี่ย สภาพก็จะประมาณนี้สวยงามมากเดี๋ยวช่างกิจจะให้ดูเครื่อง ก็จะประมาณนี้นะครับเครื่องเดิมนะเครื่องเดิมไม่เคยแกะไม่เคยทำนะทุกคน เนี่ยไล่มาก็จะประมาณนี้ สวยงามมากชุดสีช่างกิจชอบมากถ้าเป็นแท้เนี่ยชุดสีมันจะสวยงาม มันสีมันจะแจ่มกว่าในชุดสีที่เป็นเทียมนะรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ น่าจะ limited นะหรือว่าเป็นรุ่นที่ได้หลายคนใฝ่ฝัน <laughs> อยากจะครอบครองนะครับสำหรับคันนี้ใต้เบาะก็ใสๆแบบนี้เลยไม่มีพ่นทรงพ่นสีอะไรเด้อคู่มืออยู่ครบนะทุกคนภาษี69ด้วยนะเบาะแท้เดิมนะเนี่ย เบาะแท้เดิมแบบนี้เลย ระบบไฟติดครบนะเดี๋ยวช่างกิจจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ กุญแจก็ยังเป็นกุญแจเดิมนะทุกคนยังล็อกได้ปกตินะยังเป็นกุญแจเดิมนะไม่ใช่ ถือว่ารถแก รักษาได้ดีมากเนี่ย เดี๋ยวช่างกิจจะสตาร์ท ครั้งเดียวติดนะทุกคนฟังเสียง เนี่ยถ้าท่อมันไม่ใช่ท่อแท้มันจะดังประมาณนี้ทุกคน แต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่า เดิมอ่ะเดิมเครื่องเดิมอะไรเดิมทุกอย่างนะทุกคนแล้วก็ สภาพสมบูรณ์อ่ะเอาสภาพสมบูรณ์สวยนะรถไม่เคยผ่านการตกแต่งอ่ะไม่เคยใส่อะไรตกแต่งไม่เคย ไปรื้อตกแต่งอะไรอันนี้ถ้าเอาไปเก็บงานเนี่ยแบบนี้เอาไปทำง่ายนะทุกคนไม่ต้องไปปวดหัวอะไรมากมายนะใครที่อยากใส่อุปกรณ์ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ว่ากันไปนะแต่ ผมว่ารถเดิมมีเสน่ห์มีเสน่ห์สวย ยิ่งรถมันมีคุณค่าของตัวมันเองนะครับแต่ละรุ่นนะมัน ยังไงล่ะบอกไม่ถูกใครที่ชอบรถก็จะเข้าใจนะครับเนี่ย 125i บังลมนี่แหละเขาเรียกว่าบังลมบังลมดีวะ ซื้อไปได้ไงคันละเป็นแสน มันก็อยู่ที่คนชอบนะ เนี่ยสภาพศูนย์ลงศูนย์ล้อปกติทุกอย่างนะครับด้านหน้า แทบไม่เคยกระแทกนะทุกคนเนี่ย โช้คอะไรแกก็อยู่ครบดีทุกอย่างอะสภาพก็แบบนี้เลย เบาะเนี่ย <laughs> ผ้าเบาะเนี่ยยังเป็นผ้าเบาะเดิมเลยเนี่ยแต่มันขาดนิดนึงเนี่ย ถือว่า สมบูรณ์มากคันนี้สวยงามมาก 125i บังลมนะทุกคนสีเป็นสีสวยด้วยสีที่ช่างกิจชอบด้วยแล้วก็เป็นตาร์ทมือด้วยที่สำคัญเนี่ยแหละเป็นตาร์ทมือนี่แหละ เนี่ยให้ดูชัดๆเลยไมล์ฟ้าเพลินว่า เนี่ย แจ๋ววอแจ๋ววอแจ๋ววอ คันนี้เชื่อว่าหลายคน น่าจะอยากรู้ราคานะทุกคนหลายคนอาจน่าจะอยากรู้ราคาแต่ ต้องบอกว่ามีเจ้าของแล้ว มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่สนใจนะใครที่อยากได้ก็ติดตามช่างกิจไว้เด้อเดี๋ยวมีมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวช่างกิจจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะใครที่อยากได้บังลมนะไม่ว่าจะเป็น 125 SR หรือรุ่นอื่นๆนะแถวบ้านช่างกิจเนี่ยมีเยอะนะทุกคนมีเยอะตอนนี้กำลังจีบหลายๆคันอยู่นะใครที่สนใจนะ สำหรับ125นะทุกคนสั่งจองไว้เลยหรือว่าเป็นเว็บลงเว็บร้อยนะ มีพร้อมนะทุกคนใครที่อยากได้110ก็มีนู่น110เว็บร้อยเว็บร้อยก็มีฝั่งนี้ก็มี110อันนี้ก็รอ ซ่อม ในร้านก็รอซ่อมก็ประมาณนี้นะทุกคนช่างกิจคนเดียวนะ คนเดียวก็จะประมาณนี้ถือว่า จะปีใหม่แล้วก็ไม่แน่ใจว่า ปีหน้าจะยังไงต่อนะครับแต่ปีนี้ก็สู้เต็มที่มาถึงจุดนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อรถด้วยไม่ว่าจะเป็นซ่อมโน่นนี่นั่นถือว่า ได้รับความเมตตาจากลูกค้าจาก FC จากเพื่อนๆได้หลายคนเป็นอย่างดีนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านจริงๆนะครับวันนี้พระเอกของเราในคลิปนี้ก็เป็นเจ้าตัว 125i บังลมคันนี้นะครับถือว่าเป็นรถที่ สวยงามและก็เป็นรถที่ได้รับความนิยมมากเลยนะทุกคนได้รับความนิยมมากแล้วก็รถมันมี คุณค่าในตัวมันเองนะทุกคนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีความ พิเศษของตัวมันเองไม่รู้หรอกว่าอนาคตอาจจะมีราคาที่สูงขึ้นกว่านี้หรือว่ารุ่นอื่นจะมามีราคาที่สูงขึ้นเหมือนกับเจ้าตัวรุ่นนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ให้รถแต่ละคันมันก็จะมี ปล่อยให้มันเป็นตำนานของมันแล้วก็มันจะสร้างคุณค่าของตัวมันเองนะอันนี้เราก็ต้องติดตามดูต่อไปนะครับว่าอนาคตอาจจะ มีรุ่นไหนเนาะอยากเก็บบ้างเนาะ <laughs> มีราคาอันนี้ก็ต้อง รอลุ้นเรานะทุกคนแต่ณปัจจุบันนี้ก็ต้องถือว่านี่แหละเจ้าตัวคันนี้แหละ 125i บังลมนี่แหละไมฟ้าเนี่ยถือว่าเป็นที่สุดแล้วสำหรับ 125 นะครับใครที่ ติดตาม <laughs> คันนี้ช่างกิจ ต้องบอกก่อนว่ามีเจ้าของแล้วเด้อมารีวิว ส่งงานให้ลูกค้าดูเฉยๆนะครับอันนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ 125i บังลมใครที่สนใจก็ติดตามช่างกิจไว้นั่นแหละแล้วก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยนะครับตอนนี้ช่างกิจมีจีบหลายคันอยู่นะจริงๆ 125 บังลมมีหลายคันอยู่ แต่ลูกค้ายังไม่ใจอ่อน เขายังไม่ใจอ่อนเดี๋ยวค่อยๆจีบไป <laughs> มันจะประมาณนี้นะครับสวยงามมากบอกเลยว่าคันนี้สวยสุดนะ สวยสุดสวยสุดสวยสุด ชอบในเรื่องของชุดสีไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยนะทุกคน ขึ้นล้ออะไรล้อใหม่ใส่ตะกงตะกร้าใส่ท่อเดิมสักใบหนึ่งเนี่ยขับแบบชิวๆสบายๆภาษีพรบครบเนี่ยเป็น เสน่ห์ของเจ้าตัวรุ่นนี้เลยใครขับก็มีเสน่ห์ขับไปไหนก็มีคนมองอ่ะสำหรับ 125 บังลมนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างเกียรติลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ